ครับสวัสดีครับผมเชฟต้นนะครับธิติฏฐ์ ทัศนาขจรนะครับเชฟเจ้าของร้านนะครับLe Du นะครับนุสรานะครับร้านยายนุสรานะครับ BK Salon และอีกหลายร้านเลยนะครับผมก็ตอนนี้มีประมาณ 10 กว่าร้านนะครับทั้งที่กรุงเทพนะครับภูเก็ตนะครับแล้วก็มีสาขาที่ต่างประเทศ สิ่งที่ให้ความสำคัญมากนะครับก็คือความสะดวกสบายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญมากสำหรับการเป็นเชฟก็คือเรื่องความสะอาดนะครับผม ครับวันนี้ก็เป็นบ้านใหม่ของผมนะครับผมแล้วก็ส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะครับผมที่ก็จะเห็นได้ว่าสีนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับเป็นโทนสีที่แบบค่อนข้างดูแล้วสบายตานะครับมีสีครีมปนด้วยนิดหน่อย แล้วก็เป็นลายหินธรรมชาตินะครับนี่ก็จะเป็นส่วนของที่เป็นที่นั่งฟังเพลงดูทีวีนะครับผมแล้วก็วางของสะสมนะครับแล้วก็จะเป็นคอลเลกชันนะครับตู้คอลเลกชันเครื่องดื่มนะครับผมที่เป็นคอลเลกชันส่วนตัวของผมเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของliving นะครับที่ดีไซเนอร์นะครับออกแบบให้ที่นั่งนะครับอยู่ในพรมนะครับวงกลมนะครับเพื่อจะให้ดูกว้างนะครับแล้วก็มีความเป็นมินิมอลแต่ดูมีรายละเอียดนะครับที่โซฟาเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับโค้งนะครับซึ่งสามารถนั่งได้เยอะขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีแค่เก้าอี้อีก 2 อันนี้นะครับที่เป็นเก้าอี้เดี่ยวนะครับไว้รับแขกครับผมและนี่ก็เป็นส่วนของตู้ไวน์นะครับส่วนตัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของที่นั่งทานข้าวนะครับผมที่ก็ใช้ประจำทุกวันนะครับผมก็จะเป็นอยู่ด้านขวาของห้องรับแขกนะครับผมเพื่อจะได้มีวิวนะครับได้ดูเห็นสวนลุมนะครับแล้วก็เห็นบรรยากาศข้างนอกเวลานั่งกินข้าวครับ วิวนะครับของ บ้านใหม่ของผมนะครับก็จะเป็นวิวของสวนลุมนะครับเปิดมาเห็นวิวนี้ก็เรียกไว้ว่าสดชื่นนะครับมีกำลังใจนะครับมีพลังในการทำงานตอนเช้าครับ ครับผมวันนี้ก็จะพามาดูครัวใหม่นะครับที่บ้านของผมนี่ก็เป็นโซนครัวนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วครับผมในครัวนะครับก็คือเครื่องกรองน้ำนี่เลยครับผมของ Livingcare นะครับผมชอบมากเพราะว่ามันสามารถทำความสะอาดตัวเองได้โดยอัตโนมัตินะครับผมโดยเราไม่ต้องมานั่งกดปุ่มหรืออะไรใดๆเขาทำความสะอาดของเขาเองทุก 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็มั่นใจได้ว่าทุกแก้วนะครับผมสะอาดผมมีการใช้แสง UVC ในการฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้สะดวกใช้ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับน้ำร้อนก็เลือกได้ 3 ระดับตั้งแต่ 50 75 ถึง 97 องศาเซลเซียสนะครับผมและน้ำเย็นก็สามารถกดและก็ดื่มได้ทันใจแล้วก็ขนาดของแก้วนะครับที่เราอยากได้ตั้งแต่ 110 250 แล้วก็ 500 ml นะครับผมที่สำคัญก็คือเครื่องมีแค่นี้เลยนะครับแล้วก็สามารถต่อกับปลั๊กและต่อกับน้ำได้เลยไม่มีแบบระบบกวนใจด้านล่างด้านล่างก็สามารถเก็บของอะไรได้เหมือนเดิมเลยนะครับเพราะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับผมที่ใช้เซมิคอนดักเตอร์นะครับในการทำความร้อนความเย็นครับผม